ปีนี่แหละพี่น้อง สิบปีสิบเอ็ดปีนี่แหละพอดีบ่จักทีบปานใดนะ พังแล้วนี่บ่บอสยัง เว้าจนบ่จักออกอยู่พี่น้องเอ้ย แม่ สบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะ <laughs> บ่ว่าสิเป็นทางในประเทศหรือว่า อยู่นอกประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวบอส Channel เบิดสู่คนนำกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มื้อนี้ก็ บ่าวบอสมีเรื่อง สิมาเล่าพี่น้องเอ้ยเรื่อง สิมาเล่าก็เรื่องของประวัติ ชีวิตจริงที่ได้เจอมาพี่น้องเอ้ย ของครอบครัวพ่อแม่บ่าวบอสและก็โตของบ่าวบอสเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ที่ได้เห็นเรื่องราวและก็ได้พังเพิ่นเล่ามานำพี่น้องตั้งแต่บ่าวบอสยังน้อยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่าวบอสก็ มื้อนี้ก็สิมาเล่าให้ ได้พังพี่น้องเอ้ยเพื่อให้ ทุกคนมี กำลังใจมีแรงบันดาลใจได้สู้ชีวิตต่อไปพี่น้องเอ้ยแต่ละคนก็ กว่าสิมาจุดนี้ได้ก็บ่ง่าย <coughs> แต่ก็ ยังอันนั้นอยู่ดีพี่น้องเอ้ยยัง บ่มีเงินอยู่ดี <laughs> บ่วัดสิมาเล่ามานี่ก็ เรื่องของ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะบ่วัดสิย่อลิ้วไปแบบว่าไวๆพูดเว้าให้มันเข้าใจง่ายพี่น้องเอ้ยใน เวลา แบบบ่หลายนาทีปานใดพี่น้องแบบว่าลิ้วลัดขั้นตอนไปเลยนะพี่น้อง แต่กี้เนาะ สมัย สี่สิบปีขึ้นหลังพุ่นละหรือว่าสามสิบปีสี่สิบปีขึ้นหลังพี่น้องเอ้ย <coughs> ครอบครัวของอัน พ่อแม่บ่าวบอสเนี่ยหรือว่าครอบครัวของบ่าวบอสตระกูลบ่าวบอสนะพี่น้อง ได้ ทุกข์ยากอะไรพี่น้องจนแห้ง ออกพ่อกับแม่ ของบ่าวบอสออกเฮือนทำอิฐเนี่ย บ่มีหม้อหนึ่งหนึ่งข้าวพี่น้องได้ ว่าบ่มีก็มีอยู่หม้อนึ่งดินพี่น้องหม้อนึ่งปั้นดินเอานะพี่น้องเข้าใจแล้วว่าหม้อนึ่งโบราณตะกี้นะ แล้วออกไปได้สักพักแล้วมันแตกแล้วบ่มีบ่เนี่ยบ่มีเงินซื้อได้พี่น้องบ่แม่นแนวอื่นดอก ไปใช้ก็ได้ย่างไปได้สมัยนะเนาะไปซิโนเป็น สิบ สามกิโลก็ได้ย่างไปเฮ้ย แล้วละหม้อนึ่งอันนั้นแตกแล้ว ลุงอายของอีพ่อนะเพิ่นอีตน เพิ่นเลยเอาหม้อนึ่งให้หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ยพอได้มานึ่งข้าว กินพี่น้อง แล้วก็ เลี้ยงลูกใหญ่เท่าคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย และลูกของเพิ่นก็ได้แปดคนพี่น้อง ลูกของอีพ่อ เป็นผู้ชายเบิดพี่น้องเอ้ย และตอนเพิ่นเอากันกับแม่ก็ยังเฮียนอยู่พ่อก็ได้แบบว่า ยังเฮียนสร้างครูบ่ทันจบซ้ำยังบ่ทันเป็นนายครู ปานใดหั่นก็ได้ และยังไปเฮียนปล่อยให้ อีแม่นี่อ่องอ้ายผู้กกนะเกี่ยวข้าวอยู่พี่น้องมันบ่มีผู้เอาให้เด้มันทุกข์ยากแฮงเนาะพี่น้อง ไปเฮียนจบครูมาบัดนี้ ก็หลายปีแล้วบัดนี้เนาะ ได้ แล้วก็ได้ลูก เจ็ดคนแปดคนแล้วพี่น้องบาดนะและ มีอันนั้นบาดได้ หลังจากพื้นภูครอบครัวได้มาจักหน่อยเริ่มสิเฮ็ดเฮือนพี่น้องเอ้ย กำลัง หาเลื่อยไม้เลื่อยตอกเฮ็ดเฮือน เฮ็ดเฮือนให้มันหลบฝนได้แต่เก่าก็อยู่ตูบน้อยธรรมดาแล้วพาลูกพาเต้าอยู่มันเวลาฝนตกมามันเปียกเนาะสมัยนะ และต้องการอยากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาน ด้านพ่อแม่แล้วละ เฮ็ดเฮือนบ่านี่เฮ็ดเฮือนก็ใหญ่เติบแล้วสิบเจ็ด สิบแปดเมตรพุ่นละเฮือนก็ได้ เพราะว่าทั้งเฮือนไผทั้งเฮือนครัวแบบเฮือนช่องชั้นพี่น้องแบบว่าชั้นล่างก็บ่ทันได้ก่อเลยเท่าเดี๋ยวนี้ ทั้งเทิงล่ะ ไปเลื่อยไม้มาเป็นโครงก่อตั้งขึ้นแล้วบาดนะ แล้วมีนายทุน มาแต่ในเมืองเพราะว่าไอ้พ่อเราเป็นนายครูละเด้บาดนี้เนาะตอนนี้ มาแต่ในเมืองล่ะ มาตัวแล้วปล่อยมาตัวปล่อยเงินกู้ ไผเอาไปภาคน้ำเพิ่นเนี่ยมา มาตัวให้ประชาชนน่ะเอาเงินให้เพิ่นผู้มาตัวนะไผเอาไปภาคน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นให้เปอร์เซ็นต์เช้าพี่น้องเอ้ย เปอร์เซ็นต์เช้าคิดเบิ่งคิดเอาพี่น้อง เดือนหนึ่งมันสิเท่าไรสมมุติหมื่นบาทเนาะ ชาวบ้านก็ในหมู่บ้านนี่แห่ไล่กันเอาเงินไปฝากน้ำเฒ่าคอนสวรรค์ชื่อเพิ่นนะ เพิ่นจักมาได้ใส่ยังสืบบ่เห็นเท่าปานนี้เท่านั้นก็ได้ มาตัวเอาเงินกู้ไปฝากแล้วมา กับอีพ่อนะ มาถือกันบาทนี่แล้ว ให้อีพ่อนะเป็นผู้เก็บเงิน พี่น้องเอ้ยเก็บเงินอัน <coughs> ชาวบ้านที่เอามาฝากน้ำเฒ่าคอนสวรรค์นะ และอีพ่อแล้วโดนหลอกเนาะแล้ว ชาวบ้านเอาเงินมาฝากนะ พ่อเป็นผู้เซ็นฮับบาทในเซ็นที่ว่าชาวบ้านเอามาฝากเซ็นแทนเฒ่าคอนสวรรค์นะพี่น้อง เซ็นฮับได้หลายแสนบาทหลายแสนบาทเงินสมัยนั้นเนาะถือว่า ถือว่าหลายพอสมควรได้พี่น้อง เซ็นฮับไปบัดนี้แล้วพ่อเราเอาเงินไปให้เฒ่าคอนสวรรค์บาทนี่ ชาวบ้านก็คิดอยากได้ดอกเปอร์เซ็นต์เช้าได้คือภาคธนาคารนี่นะความหมายนะพี่น้องแท้จริงแล้วเราเข้ามาตัวเอากับบ่จักทีบแฮงนะ แล้วเฒ่าเอาเงินไปให้คอนสวรรค์พอบาดนี้แล้วเราเฒ่าคอนสวรรค์ละโตนหนี บ่ฮู้จักต้นปลายสาเหตุว่าไปใส่บาทในพัก ครอบครัวตระกูลในสมัยนั้นก็ล่มเลยแล้วบาทในตระกูลของบ่าวบอสเนาะ ที่พ่อก็โดนข้อหาว่าเอาเงินแล้วบาทใน ถ้าคอนสวรรค์ก็หนีไปแล้วได้เงินที่ว่าเก็บมาจากชาวบ้านนะ บ่จัก สิเอาในใส่ไปแทนเขาแล้วบาทในลายเซ็นหับผัดตัวเองเป็นผู้เซ็นหับบาทในพี่น้อง แล้วละ เป็นโทษล่มจมตระกูลอีพ่อก็ ย่านเขามาฆ่าเนาะเพราะว่าทาง มันหลายคนเด้ มาผากเงินแต่ว่าอีพ่อมันนั้นเราก็โตนหนีเลยไปกรุงเทพบาทใน ปล่อยให้ ลูกน้อย เจ็ดคนแปดคนอันนั้นนะพี่น้องหมอล่านี่เกิดแล้วเนาะใช่ไหมหากยังน้อยแห้งหากเฮียนย่างหมอคุณหมูนี่ พ่อโตนหนีไป กรุงเทพล่มจมนะครับนะ แล้วซ่อนตัวเลยประมาณสี่ห้าปีพี่น้องเลยพ่อหนีไปซ่อนตัวปล่อยให้ แม่นี่เลี้ยงลูก ตามลำพังพี่น้องเลยอีแม่ของบ่าวบอสนี่ โดยที่บ่มีพ่อเพราะว่าตอนนั้นมันล่มจมแล้ว เลี้ยงลูกได้ปีสองปีอีแม่แล้วก็ติดต่อพ่อได้แล้วก็ โตนไปน้ำแม่และอ้ายผู้กกบ้านนี่เนาะเอาเมียมาแต่บ่ได้แต่งเอาเมียมาเฮือนมาเลี้ยงน้องน้องพันยังน้อยอยู่ ห้าหกคนเด้บาดนี่เฮือนอยู่ก็ ที่ตั้งอันไว้แล้วนะ บ่ได้มุงแล้วพี่น้องฝนตกห่ำมาสี่ห้าปี เฮือนโครงเฮือนที่ยกไว้แล้วนะบ่มีเงินซื้อเด้เพราะว่ามันล่มละ ตระกูลตอนนะ แบบอักในเว้าถึงยามใดนี่บ่าวบอสยังให้ยามนั่นเลยเพราะว่าแต่ขนาดตะกี้บ่าวบอสยังน้อยบ่าวบอสยังจื้อได้ส่ำนั้นน่ะนะพี่น้อง และ แม่ก็ติดต่อพ่อได้เนาะและแม่ก็ <coughs> ไปน้ำอีพ่อบาดนี่เพราะว่าบ่อยากห่างกันหึงนะย่านความสัมพันธ์มันเสื่อมหายเด้เนาะพี่น้องข้อนี้ก็เข้าใจอยู่ อ้ายผู้กกละอันนั้นบาดนี่ เอาเมียน่ะบ่ได้แต่งมานะมาเลี้ยงน้อง เขาพระจังให้แต่งบาดนี่เอามาเลี้ยงน้องน้องผัด เขาบ่มีผู้จ้างแล้วสิอยู่จังใดหั้นนะสมมุติว่าเมียอ้ายล่ะเอา เมียมาเลี้ยงน้องเมียผัดอัน บ่ยอมเลี้ยงนะบาดนี่อยากให้แต่ง แนวใดก็ให้แต่งจังสิมาบาดนี่มาอยู่ได้ปีหนึ่งก่อนละเด้แล้ว บ่อยู่บาดนี่เมียก็ได้แนวใดก็อยากให้แต่งจังสิอยู่เลี้ยง มันบ่มีแนวแล้วบาดนี่บ่มีแนวแต่ง จำเป็น ได้อัน ป้ากันเมียกับ อ้ายเมียก็ได้ ป้ากัน แม่ก็จำเป็นได้หนีจากพ่ออยู่กรุงเทพนะมาน้ำลูกอีกบาดนี่พี่น้อง ครอบครัวก่อนสิได้มาเท้าคู่มือนี่ก็ซ้ำนี่นึงก็ได้ และ <coughs> แม่มาอยู่น้ำลูกเปลี่ยนให้อ้ายผู้ป้าเมียนี่ไปกรุงเทพบาดนี่เมียเพิ่นก็ยังบ่ได้เว้าว่าป้าดอกแต่ว่าห่างกันสักพักนะมันบ่มีเงินแต่งได้หาได้หามีจังสิแต่งนะบาดนี่เว้ากันนะแต่เขาก็พัดบ่ยอมแล้วเขาก็เพราะว่าเขาก็อยากเป็นอิสระทางฝ่ายหญิงนะเนาะพี่น้อง แล้วไปหา อ้ายก็ไปหาเงินอยู่กรุงเทพ อ้ายก็สองคนผู้หนึ่ง ก็ นี่ไปเอาเมียอยู่บ้านนอกเมืองนะนั่นก็ได้บ่ได้มาใกล้กันเพราะว่าเจ้าก็ทุกข์ยากนะ น้องก็บ่จักได้เฮ็ดแล้วน้องก็ยังน้อยเด้บาดนี้เช่นบ่าวบอสกับอีกไอ้เป็กเนาะผู้หนึ่งก็ได้อ้ายของบ่าวบอสนี่สิซ้ำกันตอนนั้นนะ เริ่ม บ่ ใหญ่มาได้ละสิบปีนี่แหละพี่น้อง สิบปีสิบเอ็ดปีนี่แหละพอดีบ่จักทีบปานใดนะ พังแล้วนี่บ่บอสยัง เว้าจนบ่อยากออกอยู่พี่น้องเอ้ย แม่เนาะมาอยู่น้ำพ่อน้ำอันนั้นบ่านี่ ได้หลังจากที่โตนหนีโทษมาได้ สามสี่ ปีแม่ก็ กลับคืนมาอยู่น้ำลูกอีกครั้งหนึ่ง <coughs> แล้วละ พ่อกับบาดนี่ อ่ะเลี้ยวไปเนาะพี่น้องหลายปีไปอีกประมาณห้าหกปีว่าสั้นไป วิทโทษ และเคลื่อนกับอันนั้นบาดนี่สี่ปีผลตรงหำสี่ปี พ่อบัด วิทโทษพ่อบัดถือเลข เพราะว่าบุญยังมีถือเลขอยู่กรุงเทพพี่น้องรับซื้อเลข ได้เงินน่ะสามหมื่นบาทถือเลขนะ โอนเงินมา ให้ อ้ายตอนอ้ายบ่ทันได้ไปกรุงเทพเนาะ โอนเงินมาให้อ้ายนะมุงเฮือนไว้ มุงเฮือนไว้แล้วอ้ายก็ไปกรุงเทพเนาะตอนนั้นแม่นี่แหละ แล้ว เปลี่ยนแม่มา <coughs> มุงเฮือนไว้ มันก็แม่งผู้เจาะแล้วพี่น้องมุงไว้ก็ยังก็ยังใช้ได้อยู่ ถือเลขภาคเงินมาพอได้มุงเฮือนบ่ดอกกระดอนะแล้ว เวียนอ้ายกรุงเทพแล้ว ผู้น้อยๆนั่นก็บ่บอสบ่ได้เว้าถึงเนาะคนหมู่ที่ว่าน้อยๆหากะเฮียนย่างนะแม่เอาไปน้ำน้ำพ่ออยู่กรุงเทพผู้ใดนั่นนะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนอันนั้นบาดนี้เปลี่ยน <coughs> อ้ายไปกรุงเทพแม่มาอยู่ได้ปีหนึ่งแล้ว พ่อก็วิทโทษบาดนี้ เพราะว่า วิทโทษแล้วก็พ่อก็ได้คืนมาหวนคืนมาอยู่ น้ำแม่อีกอ้ายก็ ตระกูลก็ยังบ่ได้พื้นภูเด้อหาพี่น้องตอนนั้นนะ เปลี่ยนพ่อคืนมาก็มา เฮ็ดให้ชนะกินข้าวธรรมดานี่แล้ว แล้ว ตอนที่มันล่มนะบ่าวบอสก็ได้เว้าไปแล้วเนาะว่าบ่าวบอสน่ะสิบปีสิบเอ็ดปีประมาณนี้ หาผ่านมาห้าหกปีบ่าวบอสก็ใหญ่แล้วบ่าในเริ่มใหญ่เติบนะ แบบ ลักลอบไปกรุงเทพไปอยู่น้ำอ้ายผู้ที่ไปนะพี่น้อง กับอ้ายเป็กว่านะไปลักลอบไปกรุงเทพยังน้อยเด้อายุบ่ถึงก็จะเห็นบัตรไปก็ได้เพราะว่าความทุกข์มันเข้าตาก็ จำเป็นอันนั้นล่ะพี่น้องเลย ไป กรุงเทพน้ำอ้ายเพราะว่าอ้ายไปทำงานอยู่พุ่นท่า แล้วก็ ให้พ่อไปส่งไปกรุงเทพก็ได้เพราะว่า พ่อเราชำนาญทางแล้วได้เราเคยไปเคยมาเนาะ ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพน้ำกันกับอ้ายให้คัดแหวน ฝากเงินมาให้อีพ่อผู้มาอยู่บ้านพี่บ้านนี่เพื่อนผู้ครอบครัว เฮ็ดเทือนเฮ็ดชานพอได้อยู่ได้กินเท่าคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย ลูกเจ็ดแปดคนก็แตกทยอยกันหาเอาเมียไผมันเช่น บ่าวบอสก็เอาเมียบ้านในหลายปีไปแล้วเด้เนาะพี่น้อง อีพ่อก็ อายุได้ สี่สิบปลายปีเราก็จังได้หวนคืนมาอยู่น้ำครอบน้ำครัวอย่างเป็นปกติเท่าคู่มือนี่ หากเงินมาซอย มาสร้างมาสาเฮ็ดเฮือนแล้วแล้วก็ อ้ายกกคอยก็ได้ป้าอย่างเป็นทางการป้าเมียกับป้าก็หาก็เอาเมียได้สามปีอ้ายก็หาก็เอาเมีย ได้สามปีนี่หาก็เอาเมียอีกครั้งนะเพราะว่าความทุกข์ มันเข้าตาเด้พี่น้องเราก็อายุเกือบสี่สิบแล้วเราก็ยัง หนีป้าสร้างชีวิตหาก็เอาเมียได้สามปีแล้วนะเดี๋ยวในสามปีลูกก็เท่าวิวล่ะพี่น้องเอ้ย เท่าแสนวิวที่ว่าหมอโอ้ได้ ถ่ายลงนั่นแหละพี่น้อง <coughs> ที่เห็นเห็นกันอยู่ก็ ที่โอ้ถ่ายลงชีวิตก็หาก็มาลืมตาอ้าปากได้เท่าคู่มือนี่แต่ก็ เพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่จนช้ำนี่ก็งึดเพิ่นอยู่พี่น้องตั้งแต่ควายตัวเดียว ไถนาแล้วก็อ่องลูกเกี่ยวเข้า พี่น้องไอ้มหนึ่งแกงแกงให้มหนึ่งมหกมแกงสมัยนั้นเพิ่นเล่ามา ฟังแล้วก็น่าเศร้าเนาะพี่น้อง แล้ว <coughs> เพิ่นเลี้ยงเฮาส่ำนี้เฮายังเลี้ยงเพิ่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยเฮาก็ความสามารถบ่หลายยังให้เพิ่นหาซักหีบซักยาพ่อก็ออกจากครูกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ไปเรียนแพทย์เป็นแพทย์บ้านคุมื้อนี่พี่น้องเอ้ยบ่าวบอสก็มันเร็วเกินไปนะแบบเล่าลัดเร่งรัดแน่ละเพื่อความจบไวเนาะตอนนี้เราก็เป็นแพทย์บ้านยังหาเงินใช้เองอยู่ส่วนลูกก็หาใช้ครอบครัวไผมันพี่น้องเอ้ยก็อยากตอบแทนบุญคุณอีพ่ออีแม่แฮงอยู่แต่ว่าความสามารถก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยมาเลี้ยงครอบครัวก็มาลุดทดทูไปก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่เด้อที่ยังให้พ่อแม่หาเงินใช้เองอยู่คุมื้อนี่ก็ได้คิดอยากหาให้พ่อแม่ใช้อยู่แต่ก็บ่มีความสามารถพี่น้องเอ้ยเว้ามาละมันเศร้าเนาะพี่น้องอะสำหรับเรื่องราวที่บ่าวบอสเล่าให้ฟังก็สิจบเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่าวบอสก็บ่อยากเว้าหลายไปใดเพราะว่ามันผ่านมาแล้วหั้นนะพี่น้องก็สู้ๆต่อไปพี่น้องเอ้ยถ้าบ่าวบอสลืมตาอ้าปากสร้างครอบสร้างครัวให้รุ่งเรืองก็อยากช่วยพ่อแม่ให้มีความสุขกว่านี้พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้แหละคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องขอลาไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดี